มาเที่ยวค่ะ มาเที่ยววิสซิงเออ กับสามี นะคะ คือสวยมาก อยากจะบอกว่ามันสวยมาก ดูแอปเปิ้ล ดกมาก ดกมากเลยดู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  ดูแพรลอน แพรลอนโคตรดกเลยโย โย แพรลอนดกจริงๆเลยอะ สวยไหมเพื่อนๆ สวยมากเลยอะ